น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุครับท่านชลิต แซ่เบ๊น้องบอลผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านวันนี้เป็นไงบ้างสาธุ
กราบสาธุครับ น้อมกราบขอโอกาสครับ สำหรับอาการทางจิตรอบเมื่อคืนนะครับ ก็ข้าพเจ้าได้เคลียร์พื้นที่ก่อนนั่งสมาธิครับก็ช่วงแรกได้เกิดนิวรณ์5ครับ เกิดองค์ที่เด่นชัดคือองค์กามฉันทานิวรณ์ครับข้าพเจ้าได้สำรวจอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกครับ เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ ก็ท่องดาวประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องจนอาการสงบครับ หลังจากนั้นก็ได้เกิด มันเข้าโดนจิตครับทำให้ เกิดอาการคันที่หน้าผากครับ ข้าพเจ้าจึงสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกครับ อาการคันก็เริ่มทุเลาลงครับจนอาการสงบไปครับ ก็ได้เกิดวิตกวิจารครับ พอผ่านไปก็เริ่มเกิดอาการปวดที่มือครับข้าพเจ้าก็ไม่สนใจครับใช้กำลังต่อเนื่องครับ จนเกิดอาการโล่งสมองโล่งโปร่งครับ ข้าพเจ้ารู้ชัดตามความเป็นจริงครับจึงตั้งกายตรงครับ ช่วงกลางได้เกิดมารเข้าโดนจิตครับทำให้เกิดมารเข้าสิงกายพรหมครับ เกิดอาการปวดที่ท้องครับ ข้าพเจ้าจึงรีบสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกครับ ใช้กำลังดับประสาทจนอาการสงบครับ พออาการสงบเริ่มเกิดอาการสมองโล่งโปร่งเบาสบายอีกรอบครับแต่ข้าพเจ้าไม่สนใจครับก็ดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกครับ จนช่วงท้ายเกิดมันเข้าดลจิตให้เกิดตัณหาที่คอยกระซิบครับ ข้าพเจ้าพยายามให้ ตัณหาที่คอยกระซิบพยายามให้ข้าพเจ้าลืมตาดูเวลาครับแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจครับก็ต่อสู้กับกิเลสนี้สู้อย่างเต็มที่ครับ จนในกายดังครบชั่วโมงครับน้อมรับสาธุครับ
ครับสาธุครับแล้วช่วงเช้าแล้วครับ
ช่วงเช้าข้าพเจ้ายังไม่ได้ นั่งสมาธิครับ
อ๋อยังไม่ได้นั่งเนาะ เอาละไม่เป็นไร ก็พยายามทำให้ได้สองจังหวะเนาะสองช่วงนะครับถ้าได้น้อยอินทรีย์ก็จะอ่อน นะครับก็กำลังก็จะสู้ก็ไม่ได้เพราะ ทำสมาธิ1 ชั่วโมงจะไปควบคุม24 ชั่วโมงไม่ใช่ฐานะ และกลางคืนก็ไม่ได้กำหนดดับผัสสะแล้วนอนหลับไป นะพร้อมกับอินทรีย์ก็ไม่ได้อีก เลยหายไปหมด <coughs> นะครับไม่ใช่ฐานะดับก็ป๊อแปะป๊อแปะมันก็เลยไม่ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นพอ มาทำสมาธิหลังจากทั้งวันที่ดับก็ ยังไม่ได้มรรคได้ผลเนาะ เพราะฉะนั้นพอท่านดับผัสสะแล้วพอมากล่าวธรรมทำสมาธิแล้วกล่าวธรรม อินทรีย์ก็จะไม่บริบูรณ์พอไม่บริบูรณ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไฟไปไฟมา <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นการรายงานอาการทางจิตจึงข้ามกันไปข้ามกันมานะครับไม่เป็นตามระบบ แห่งรัศมีไม่เป็นตามระบบแห่งธรรมนะครับแต่ถือว่าดีไหมก็ดีแล้วเพราะว่าเป็นสภาวะที่ท่านสามารถ เริ่มต้นแล้วก็กำลังเข้าไปเพื่อให้รู้ว่าอ๋อสเต็ปแรกที่เกิดขึ้นต้องมีอะไรต้องเกิดอะไรขึ้นถ้าท่านดับผัสสะได้จริงแต่ตอนนี้ดับผัสสะยังไม่จริง คือยังไม่ได้โล่งโปร่งเนื่องจากเป็นสัญญาแต่ถามว่ารู้จักสัญญาหรือยังอ่ะรู้แล้วเขาทำให้เป็นแบบนี้ตามสัญญาหมด สัญญาก็จะ มีจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งควบคุมระบบแล้วแล้วก็ให้ท่านเดินตามสัญญาของ มาร นะครับซึ่งเป็นรูปผสมระหว่างมีมารกับมีภริยะด้วย ผสมกันอยู่ในสภาวะที่เป็นสัญญาเวทนาวิตก นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกและก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ช่วงแรกๆทุกท่านจะเหมือนกันหมด แต่เมื่อท่านอินทรีย์แข็งแรงดับผัสสะได้ถูกต้องดีแล้วเนี่ยสัญญาจะกลับมาเป็นสัญญาภริยะ นะครับตอนนี้ยังเป็นสัญญาลูกผสม นะซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ กำลังจะต่อสู้แล้วก็ยัง ไม่ได้ผสมอะไรมากมายจนไฟซะเละตุ้มเป๊ะ นะอันนี้ท่านก็ยังเป็นระบบ ดีขึ้นแล้วนะเช่นถ้ารู้แล้วว่าอะไรเกิดก่อนเมื่ออะไรเกิดก่อนแล้วก็อะไรตามมาเพราะฉะนั้นสัญญาต่างๆเขาก็ต้องถ้าเป็นสัญญาภริยะก็ต้องมาตามฌาน 1 2 3 4ในอาการนั้นๆไม่มีการแต่งจิต แต่ถ้าเป็นสัญญาลูกผสมปุ๊บก็จะไฟไปไฟมา หรือเอา1ไปไว้2เอา2มาไว้1หรือเอา1อยู่กับที่แล้วทำให้ใจชื้นแต่พอจะเป็น2ปุ๊บใหม่กลายเป็น3มาแทนพอ3ปุ๊บก็กลับไปเป็น2 2ปุ๊บก็ไปเป็น4อย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสัญญาที่เป็นรูปผสม ซึ่งเป็นสัญญาที่อ่อนกำลังไม่พอ ในการดับผัสสะระหว่างวัน นะครับ ระหว่างวันพอรายงานอาการทางจิตก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็จะ มั่วๆหน่อยนะครับภาษาก็เหมือนมั่วๆหน่อยนะครับแต่โดยธรรมในเนื้อธรรมก็คือรู้บ้าง รู้ตัวทั่วพร้อมบ้าง แล้วก็สามารถกล่าวธรรมได้ถูกต้องแต่เป็นของ มารเป็นสัญญามารซึ่งผสมกับสัญญาของพระองค์ซึ่งมีการท่องมีการอ่านมีการฟังมีการกำหนด แต่ยังไม่ใช่สัญญาที่เป็นอริยะ 100% เข้าใจยังครับแบบนี้
ใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
เข้าใจว่าไง
ของข้าพเจ้ายังเป็นสัญญาลูกผสมครับยังไม่ใช่สัญญา
แล้วรู้หรือยังว่าอยู่ตรงไหนเป็นลูกผสม
อริยะ ข้าพเจ้าคิดว่าอาจจะเป็นมันเขาสิงใจผมครับ ก็เกิด ความโล่งโปร่งเบาแต่ยังไม่เกิด ปิติ หรือเปล่าครับยังไม่เกิดปิติสุข
นะเพราะฉะนั้นเขาสิ่งตั้งแต่เริ่มแล้ว ตั้งแต่เริ่มแล้วก็นั่นก็หมายความว่าอะไรทั้งวันที่ท่านดับผัสสะไม่มีกำลัง พอไม่มีกำลังปุ๊บ เขาก็สิ่งท่านก็เริ่มเลย แล้วก็เคลียร์พื้นที่ก็ยังไม่มีกำลังที่จะทำให้เขาหลับได้นิวรณ์ห้า ใช่ไหมในเมื่อเขาไม่หลับ นะพอท่านทำสมาธิปุ๊บเขาก็ให้ท่านชุ่มชื่นใจนิดนึงว่ามีนิวรณ์ห้ามาแล้วนะ พอนิวรณ์ห้าต่อจากนิวรณ์ห้าปุ๊บ อาการทางจิตต้องไปไหนต่อ ถ้าเป็นของพระอริยะก็จะเกิดสภาวะขึ้นมาไปต่อเรื่องเนื่องจากธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ ของท่านจะหายทันที ก็จะเป็นสัญญามาร นะครับเพราะนั้นพอกล่าวธรรมปุ๊บก็จะพลาดเลย นะครับพอเข้าใจอย่างแบบนี้
ผมเข้าใจแล้วครับอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านนั่นแหละอยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละถ้าท่านดับผัสสะยังไม่มีกำลังพอ นะครับอินทรีย์ยังไม่แข็งแรงพอ พอท่านมาทำสมาธิเขาก็มากับท่านนั่นแหละก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเข้ามาแทรกท่านแล้วก็บล็อกท่านไว้อยู่ในระบบหมด งั้นท่านจะขยับไปไหนกำลังไม่พอก็ต้องดับต่อสู้เขาอย่างนี้แหละ แล้วถามว่าต้องเป็นอย่างนี้อีกนานไหมก็ต้องเป็นอย่างเนี้ยจนกว่ากำลังท่านจะมากกว่าโดยตัวเลขโดยสมมุติก็คือ 50% ก็คือมี บุญมากกว่าบาป ตอนนี้บาปมากกว่าบุญ แต่ว่าบุญมาแล้วไงบุญมาแล้วมาเติมละ มาเข้ามาแล้วเนื่องจากท่านทำสมาธินี่แหละก็เป็นการสร้างบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่แล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้นการสร้างบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ก็จะทำให้มารอ่อนกำลังอ่อนกำลังอ่อนกำลังจะรู้ได้ไงว่ามารอ่อนกำลังก็คือการที่ท่านกล่าวธรรมและการที่ท่านเดินมรรค จะเปลี่ยนไป จะเกิดความสดชื่นแจ่มใสโล่งโปร่งเบาสบายอาชีพกิจการงานก็เคยยุ่งเหยิงวุ่นวายมั่วไปมั่วมาเขาก็จะเป็นระเบียบไปหมดเรียบร้อยแก้ไขปัญหาได้หมด นะครับปัญหาต่างๆที่เคยตัวเคยเจ็บออดออดแอดแอดมีโรคมากมายมาแทรกซ้อน นะคนใกล้ชิดมีแต่ปัญหาเมื่อกำลังท่านสูงขึ้นดีขึ้นพวกนี้ก็จะราบ เรียบสงบ ระงับปณีเป็นธรรมชาติไม่กระเจิดกระสอบไม่ทุรนทุราย เห็นไหมยาสายโลหิต มวลหมู่มีเพื่อนฝูง บริวารเงียบสงบราบไปหมด แต่ถ้าท่านยังทำไม่ได้พวกนี้จะขึ้นมาหมดเลย หันไปทางไหนก็มีแต่เรื่องให้ ซ้ายก็มีเรื่องขวาก็มีเรื่อง เรื่องในที่นี้ก็คือปัญหามากมาย แก้ไม่จบวนกลับมาแก้ไม่จบวนกลับมา นะครับเพราะฉะนั้นพอท่านทำถูกต้องทุกอย่างก็จะปรับหมด เพราะเป็นอริยสัจ เป็นการเดินมรรคที่คู่กันระหว่างผู้มีบุญกับผู้มีบาป เพราะฉะนั้นบุญมาแล้วเมื่อบุญมาแล้ว ในการที่มา ปฏิบัตินี่ก็มีบุญแล้วนะครับเพราะนั้นก็เป็นการสร้างบุญ ให้ได้กัน ซึ่งกันและกัน กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็สร้างให้ท่านชี้ให้ท่าน ท่านก็ต้องทำเองเพราะพระองค์ก็ตรัสแล้ว เราเป็นเพียงผู้บอกทาง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางครูบาอาจารย์ก็เช่นกัน ไม่สามารถจะจับมือถือแขนให้ท่านมาทำได้ มาปฏิบัติได้แต่ท่านต้องทำด้วยตัวท่านเอง เนี่ยเพียงแต่ครูบาอาจารย์บอกให้นะชี้ให้นะ ไม่มีมูลค่าเพิ่มใดๆไม่มีวัก7% ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับด้วยความเกื้อกูลด้วยความรักความเมตตาเท่านั้น เพราะเป็นสิ่งที่ได้อธิษฐานจิตมาเป็นหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องยื่นภาชนะออกรับ นะครับด้วยศรัทธาที่ มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลน นะพอเข้าใจยัง
ขอเข้าใจแล้วครับอาจารย์
สาธุมีคำถามไหม
ตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่มีคำถามครับท่านอาจารย์
สาธุถ้ามีก็เรียบร้อยเลย เพราะยังไม่เข้าใจอะไร มากมายถ้าถามอีกก็เสร็จอีก เห็นไหมเนี่ยแหละ ก็แสดงว่ากำลัง ในการดับผัสสะก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ใช่ดีที่จะเข้าไปบรรลุธรรมต้องเข้าใจคำว่า ยังไม่ใช่ดี ที่จะเข้าไปบรรลุธรรมได้เป็นการเริ่มต้นที่ดีขึ้น นะครับ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่านชลิตแซ่เบ๊น้องบน ผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
สาธุ